เรื่องของสถานการณ์โควิด สิบเก้า หรือว่าโควิด สิบเก้า ตอนนี้เนี่ยที่น่าห่วงก็คือห่วงคนที่เข้าเมืองแล้วไม่กักตัวพวกลักลอบเข้าเมือง
อืม
ค่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยเจอแล้วสี่ที่ติดเชื้อโควิดเป็นสาวไทย
ค่ะ
อือฮึ
มาจากท่าขี้เหล็กจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมา
ค่ะ
เข้ามาทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายล่าสุดเมื่อวานนี้กระทรวงสาธารณสุขแถลงเพิ่มบอกว่ามีสาวไทยอีกหกคนที่เป็นกลุ่มเดียวกันกับสี่คนก่อนหน้านี้เข้าเมืองโดยผิดกฎหมายไม่ผ่านการกักตัวนะครับแล้วหกคนนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะติดเชื้อโควิดครับแล้วก็มีก่อนจะพบเชื้อเนี่ยเดินทางไปมาหลายที่มากมีบางคนเนี่ยเข้ามาในกรุงเทพมหานครโดยสารเครื่องบินเนี่ยเข้ามาด้วยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับก็เลยน่าเป็นห่วงจริงๆ
และที่ และที่สำคัญ หก คนเนี่ยนะคะ กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆด้วยแน่นอนว่าจะมีคนข้องไว้กับเขาอีกหรือเปล่า
ครับ
ทั้งเชียงใหม่
อืม
พะเยา พิจิตร ราชบุรี และสำคัญคือเมืองหลวงของเรากรุงเทพก็มาแล้วด้วย
ครับ
ค่ะ
ก็มีหลายคนต้องถูกกักตัว สิบสี่ วัน
ค่ะ
เพราะว่ามีเรียกว่าสัมผัสเสี่ยงสูงนะกับกลุ่มนี้ก็เลยทำให้เกิดผลกระทบไปทั่วเลยตอนนี้
บนหน้าจอนี่ก็คือหกคนล่าสุดนะคะ
ครับ
ที่เป็นตัวเลขบวกเพิ่มเข้ามา
ครับเมื่อวานนี้ครับทางคุณหมอธงชัยกีรติหัตถยากรรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยคุณหมอโสพลเอี่ยมสิริถาวรผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปก็ได้มีการแถลงนะครับบอกว่าสาวไทยหกคนกระจายอยู่ในสี่จังหวัดครับคือที่จังหวัดเชียงใหม่สองราย
ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงนะครับเราก็จะมีการบันทึกชื่อนะครับ
จังหวัดพะเยาพิจิตรราชบุรีกรุงเทพมหานครจังหวัดละหนึ่งราย
เบอร์โทรแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นปัญหาประเทศไทยถึงต้องจองซื้อ
ทั้งหมดเนี่ยเกี่ยวข้องกับกลุ่มหญิงไทยสี่คนที่ลักลอบเข้าเมืองก่อนหน้านี้รวมแล้วตอนนี้มีผู้ติดเชื้อที่มาจากจังหวัดท่าขี้เหล็กของเมียนมาทั้งหมดเนี่ยสิบคนแล้วนะครับโดยในสิบคนนี้มีครึ่งหนึ่งเนี่ยที่ไม่แสดงอาการแต่อย่างใดทั้งหกรายใหม่นี่นะครับคุณผู้ชมครับมีใครบ้างเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปเพราะรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างจะเยอะทีเดียว
ค่ะ
ต้องไปดูไทม์ไลน์เขาด้วย
ครับ อ่าเดี๋ยวค่อยๆดูกันไปนะฮะคุณผู้ชมใครอยู่ตรงไหนอย่างไรก็ค่อยๆดูกันไปนี่นะรายที่หนึ่งก่อนคุณผู้ชมฮะรายที่หนึ่งเนี่ยเป็นหญิงไทยอายุ
ค่ะ
ยี่สิบแปด ปีที่ไปพบที่จังหวัดพะเยาเนี่ยนะครับดูไทม์ไลน์ของเธอหน่อยครับวันที่หนึ่งถึงวันที่ยี่สิบหกเนี่ยเธอทำงานอยู่ที่สถานบันเทิงวันจีวันอยู่ในจังหวัดท่าขี้เหล็กที่เมียนมาต่อมาวันที่ยี่สิบเจ็ดเดินทางกลับจากเมียนมาโดยเส้นทางธรรมชาติก็คือไม่ผ่านตมนี่นะครับมาพร้อมกับชาวเมียนมาหนึ่งคนวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนเพื่อนมาส่งที่ปากซอยโลตัสแม่สายต่อมาได้เหมาแท็กซี่แดงขาวไปที่ตัวเมืองเชียงรายแล้วก็ไปเข้าห้องพักอยู่แถวหลังห้างบิ๊กซีเชียงรายระหว่างนั้นก็ออกไปซื้อข้าวเย็นมาทานที่ห้องโดยสวมหน้ากากอนามัยระหว่างออกข้างนอก
ค่ะ
ต่อมาวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายน ตอนช่วงเย็นๆเนี่ยแฟนเนี่ยมารับนะไปเที่ยวงาน Farm Festival on the Hill สองพันยี่สิบ
เสียงปาร์ค
ที่สิงห์ปาร์คเชียงราย
ค่ะ
โดยระหว่างนั้นก็สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลายกเว้นตอนดื่มเบียร์นะฮะจากนั้นก็กลับเข้าห้องพักของเพื่อนไปดื่มเบียร์ต่อ ก่อนจะออกไปพักที่โรงแรมฮอปอินในตัวเมืองเชียงราย ไอ้จุดนี้นะคุณผู้ชมฮะ
สิงห์ปาร์ค
ที่ไปสิงห์ปาร์คเชียงรายนี่นะมีข่าวบอกว่าพนักงานที่ทำงานให้บริการตรงนั้นเนี่ยนะถูกสั่งกักตัวแล้วนะ
อืม ค่ะ
สิบสี่ วัน แล้วก็มีวงดนตรีอะไรที่เขาจะต้องประกาศงด
สิบสี่วันหลายคนเลย ครับ
การแสดงของเขา เพราะว่าเขาต้องกักตัวเหมือนกัน
อ่า
อืม ตอนนี้มีไม่ต่ำกว่าสามวงแล้วอะค่ะ
ครับ ต่อมาวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่แวะร้านสะดวกซื้อในปั๊มปตท ที่อำเภอแม่สวยแล้วก็เข้าตรวจเชื้อที่โรงพยาบาลเอกชนต่อมาเดินทางกลับจังหวัดพะเยาด้วยรถยนต์ส่วนตัวพร้อมแฟนแวะปั๊มปตทแม่ขจาน ต่อมาตอนเที่ยงคืนวันที่ สามสิบ นะฮะเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลพะเยา วันที่หนึ่งธันวาคมได้รับแจ้งจากโรงพยาบาลเอกชนที่จังหวัดเชียงใหม่ว่ามีเชื้อโควิด สิบเก้า ทีมสอบสวนโรคสาธารณสุขจังหวัดพะเยาก็เข้าไปตรวจต่อก็พบว่ามีเชื้อจริงๆนี่คือรายแรกนะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ อืม
รายที่สองครับอันนี้เนี่ยน่าคนกรุงเทพเนี่ยเขาบอกตระหนกกัน รายที่สองเนี่ยมากรุงเทพด้วยนะ
ค่ะ
โดยรายนี้เนี่ย ดูไทม์ไลน์หน่อยคุณผู้ชมฮะสิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด
สิบเจ็ด
พฤศจิกายนเนี่ยนี่ฮะไปเที่ยวสถานบันเทิงวันจีวันจังหวัดท่าขี้เหล็กนะฮะที่เมียนมาพร้อมเพื่อนสนิทที่อาศัยอยู่จังหวัดพิจิตรคือที่นี่เนี่ยนอกจากเป็นสถานบันเทิงแล้วมันเป็นโรงแรมด้วยนะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
วันจีวันนี่นะฮะ เอ่อก็อยู่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนใช่ไหมฮะต่อมาวันที่ ยี่สิบแปด ลักลอบเข้าเมืองครับโดยเข้าไทยผ่านช่องทางธรรมชาติมาทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายต่อมามีมอเตอร์ไซค์รับจ้าง รับไปส่งที่โรงแรมในพื้นที่อำเภอแม่สาย ต่อมามีอาการไข้ มีอาการเจ็บคอมีน้ำมูก แล้วก็มีการเรียกรถแก๊ปไปส่งที่สนามบินเชียงราย ขึ้นเที่ยวบินอ่ะตรงนี้สำคัญนะ
ค่ะ
เที่ยวบินไฟ ดี ดี แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด ไปลงที่สนามบินดอนเมืองแล้วก็นั่งแท็กซี่กลับที่พัก
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะ เที่ยวบินไฟ ดี ดี แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดนะฮะจากเชียงรายมาดอนเมือง
วันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน
อ่าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ ต่อมาวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนไปตรวจที่คลินิกแถวอุดมสุข ทางคลินิกแนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลจึงนั่งรถยนต์ส่วนตัวไปกับแฟนที่โรงพยาบาลเอกชนย่านบางนา ผลตรวจออกมาติดเชื้อโควิด สิบเก้า นี่นะครับ
โอ้
ตอนนี้เนี่ยมีข่าวว่า ผู้โดยสารไฟดีดีแปดเจ็ดหนึ่งเจ็ดถูกกักตัว
ค่ะ
อืม
เขาสอบสวนโรคกันแล้วนะ
ค่ะ
นี่นะครับ
เพราะว่าโดยสารร่วมกันกับคนที่เขาเป็นโควิด คือคนที่เข้ามาในกรุงเทพเนี่ยนะคะ
เออ
หญิงอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเนี่ยเป็นเพื่อนกับหญิงไทย ยี่สิบห้า ปีที่พิจิตร อันนี้ก็เป็นรายที่สาม เป็นผู้ลอบเข้าเมืองคนที่เจ็ดอะนะคะ ถ้าไปดูไทม์ไลน์เนี่ยค่ะ ไปเที่ยวที่เดียวกันเลย ก็คือวันจีวันที่ท่าขี้เหล็กอะนะคะ วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนเข้ามาในบ้านเราผ่านช่องทางทางธรรมชาติในพื้นที่แม่สายเชียงราย
ครับ
จากนั้นมีมอเตอร์ไซค์รับจ้างมารับเธอไปส่งที่โรงแรมที่พักในพื้นที่แม่สาย เริ่มมีไข้เจ็บคอมีน้ำมูกนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเริ่มมีไข้แล้ว แล้วก็เลยเรียกรถแกร็บไปส่งที่สนามบินเชียงราย แถมขึ้นเครื่องบินต่อด้วยนะคะ มาลงที่สนามบินดอนเมือง อันนี้ไฟล์ ดี ดี แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด เหมือนกันนะคะ ก็น่าจะไทม์ไลน์เดียวกันกับคนที่มากรุงเทพ แล้วก็ต่อเครื่องบินไปลงสนามบินพิษณุโลก
ครับ
ไอ้ตรงนี้เห็นมีเพื่อนมารับจากสนามบินกลับไปพิจิตรนะคะ
อืม
อาศัยอยู่กับเพื่อนที่มารับนี่แหละค่ะ ไปกินข้าวด้วยกันที่ร้านเบิร์ดบาร์ในจังหวัดพิจิตรกับเพื่อนอีกสี่คน ตรงนี้แหละสำคัญ เพราะว่าเธอบอกว่าเธอไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
ครับ
อืม
กินข้าวที่ร้านแห่งนี้นะคะ แล้วก็จากนั้นเช้าของวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ไปกินก๋วยเตี๋ยวที่หน้าปากซอยแถวหอพัก ช่วงเย็นก็ไปที่เบิร์ดบาร์ต่ออีกนะคะ ต่อด้วยอีกร้านหนึ่งในจังหวัดพิจิตร ชื่อว่า Crocodile Rock Pub สามสิบ พฤศจิกายน กลางวันก็สั่งแกร็บมากินนะคะ ช่วงเย็นก็ไปร้านนี้อีก ไปร้านเดิมเนี่ยนะคะ ทั้งสองร้าน
สามวันติดเลย
คะ
อืม สามวันติดเลย
ใช่ ไปร้านนี้เลยนะคะ จากนั้น หนึ่ง ธันวาคม สาธารณสุขจังหวัดพิจิตรเขาก็เลยไปเก็บตัวอย่างส่งตรวจ แล้วก็รู้ว่าตัวเองเป็นโควิด สิบเก้า ก็เลยกักตัวต่อที่สถานกักกันโรค local quarantine ในพื้นที่นะคะ
สองคนนี้ที่นั่งมาไฟล์เดียวกันเนี่ยค่ะ
นี่แหละ
สาวที่มาตรวจเจอทั้งที่กรุงเทพกับที่พิจิตรเนี่ยที่นั่งเครื่องบินไฟล์ ดี ดี แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด เนี่ยปรากฏว่าไปสร้างผลกระทบให้กับคุณอิงค์วรันธรด้วยนะ คุณ
ครับ
อืม
อิงก็ต้องกักตัวเหมือนกัน เพราะว่านั่งไฟล์เดียวกัน แล้วก็ที่นั่งใกล้กันด้วยตามที่คุณอิงโพสต์บอกเอาไว้
อืม
เดี๋ยวมาขยายความกันต่อเนี่ยนะคะ ทีนี้ดูไทม์ไลน์ของคนที่สี่ที่แถลงออกมาเมื่อวานนี้นะคะ หญิงไทยเหมือนกันอายุ สามสิบหก ปี ตรวจเจอที่ราชบุรีเนี่ยบอกว่าช่วงวันที่ สามถึงแปด พฤศจิกายนอยู่เมียนมา และไปเที่ยวที่เดิมที่เดียวกัน วันจีวัน ในท่าขี้เหล็กของเมียนมา ยี่สิบสาม และ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน อยู่กับผู้ติดเชื้อที่ตรวจเจอไปก่อนหน้านี้ แต่คนนี้ที่ตรวจเจอที่ราชบุรีเนี่ย เธอบอกว่าอยู่กันคนละกลุ่มคนละห้องนะ แต่สังเกตเห็นเพื่อนร่วมห้องของเธอหนึ่งคนมีอาการเป็นไข้หนาวสั่นไอและมีน้ำมูก แล้วพอ ยี่สิบหก พฤศจิกายนเธอก็เริ่มป่วยแต่ไปซื้อยามากินเอง
อืม
ยี่สิบเก้า กลับไทยโดยช่องทางธรรมชาติลักลอบเข้าเมืองมานะคะ แล้วก็ตรงไปที่สนามบินเชียงใหม่ ไปสนามบินด้วยรถยนต์ของเพื่อนมากับแฟนเพื่อน ทั้งคู่ไม่สวมหน้ากากนะคะ จากสนามบินเชียงใหม่เนี่ยขึ้นไทยไลออนแอร์มาลงที่สนามบินดอนเมือง แล้วต่อแท็กซี่ไปยังขนส่งหมอชิด ใช้บริการรถตู้ไปลงที่ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีราชบุรี
อื้อหือ
แล้วก็ต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้าง นะคะไปโรงพยาบาลเอกชนโอ้โหคนนี้นี่คือใช้บริการ สาธารณะขนส่งนี่หลายต่อเลยนะคะหนึ่งธันวาคมเพื่อนที่เป็นร่วมงานเลี้ยงด้วยกันส่งข่าวว่าติดเชื้อโควิด
ครับ
สิบเก้า แล้วนะเธอ
ก็ไปตรวจ
ครับ
ก็แจ้งแพทย์ทันทีแพทย์ก็เลยส่งตัวเธอไปตรวจหาเชื้อเช่นเดียวกัน
บ้าง
ถูกส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชบุรีสองธันวาคมผลยืนยันของหญิงไทยอายุสามสิบหกปีที่ราชบุรีคนนี้ก็ยืนยันออกมานะคะเมื่อวานว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า
อืม
ส่วนรายที่ห้ากับหกนะคะที่แถลงออกมาเมื่อวานเป็นหญิงไทยอายุ ยี่สิบสาม และ ยี่สิบห้า ปีที่ตรวจพบในเชียงใหม่ก็คือมาจากสถานบันเทิงวันจีวันท่าขี้เหล็กเหมือนกันแต่ว่าสองคนนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ไปเที่ยวเขาทำงานอยู่ที่นั่น
เขาทำงาน ค่ะ
เห็นข่าวแล้วก็เลยมาตรวจหาเชื้อเพราะว่าเมื่อ ยี่สิบหก พฤศจิกายนก็เดินทางกลับเข้าประเทศไทยพร้อมกับเพื่อนสามคนมาแบบลักลอบเข้าเมืองเหมือนกันนะคะไปค้างที่บ้านเพื่อนในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจากนั้นค่อยกลับบ้านพักแล้วก็ได้ข่าวว่ามีคนติดเชื้อจากที่ทำงานที่วันจีวัน สามสิบ พฤศจิกายนก็เลยไปตรวจที่โรงพยาบาลเอกชนผลออกวันที่หนึ่งพบเชื้อนะคะขณะนี้สองคนล่าสุดนี่อยู่ในการดูแลของแพทย์ที่โรงพยาบาลนครพิงค์ของจังหวัดเชียงใหม่ส่วนเพื่อนที่มาด้วยกันอีกคนหนึ่ง ไม่ติดค่ะแต่ว่าอยู่ระหว่างการกักกันโรคแล้ว
ครับ
อืม
อืม นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปฟังทางคุณหมอธงชัยกีรติหัตถยากร รองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งก็พูดถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เมื่อวานนี้ระหว่างการแถลงข่าวนี่นะครับ
คนไทยนะครับซึ่งติดโควิดนะครับจาก จังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมานะครับแล้วก็แอบลักลอบเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ทางทางช่องทางทางธรรมชาติไม่ไม่เข้ามาโดยถูกต้องตามระบบนะครับ และก็กฎเกณฑ์ของเรานะครับแล้วก็ปรากฏว่าได้มีการเดินทางไปที่ต่างๆนะครับในส่วนของผู้ที่ มีกลุ่มเสี่ยงนะครับที่ไปสัมผัสนะครับหรือว่าสัมผัสใกล้ชิดที่กลุ่มเสี่ยงสูงกลุ่มเสี่ยงปานกลางกลุ่มเสี่ยงเล็กน้อยนะครับเช่นการนั่งรถมาด้วยกันเนี่ยเราตรวจหมดแล้วทุกรายนะครับณวันนี้เนี่ยนะครับยังไม่มีผู้ใดนะครับมีผล พบว่าเป็นติดเชื้อโควิดจากคนกลุ่มเหล่านี้ที่ลักลอบเข้ามานะครับเรายังไม่มีเชื้อที่ติดกันภายในประเทศไทยนะครับกลุ่มเหล่านี้ยังถือว่าเป็นเชื้อที่นำเข้ามาจาก ต่างประเทศนะครับก็คือประเทศเมียนมานะครับงั้นตรงนี้ ขอให้ประชาชนได้มั่นใจนะครับในเรื่องของระบบการควบคุมป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ
ยืนยันนะคะ
เรายัง
ครับ
ว่าตอนนี้ยังไม่พบคนที่ติดเชื้อเพิ่มจากกลุ่มที่
ไม่มีเชื้อที่ติดกันภายในประเทศไทยนะครับ
อืม
ลอบเข้าไทยก็ให้ประชาชนมั่นใจ
กลุ่มเหล่านี้ยังถือว่าเป็นเชื้อที่นำเข้ามาจาก
ในระบบสาธารณสุขไทยนะคะ
ครับ ก็ ทางคุณประทีปกิรติเรขารองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมืองในฐานะหัวหน้าสำนักงานเลขาธิการศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า บอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นห่วงสั่งกำชับให้เจ้าหน้าที่ประจำเขตแดนเฝ้าระวังไม่ให้มีการลักลอบเข้าเมืองตามช่องทางธรรมชาติอย่างเข้มงวดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขณะเดียวกันคุณผู้ชมครับผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับเกิดขึ้น อย่างไรแล้วบ้างโดยเฉพาะมีรายหนึ่งอย่างที่ผมรายงานไปแล้วคุณผู้ชมฮะว่าได้ไปเที่ยวงาน Farm Festival on the Hill สิงห์ปาร์คเชียงรายล่าสุดบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่ผู้จัดงานได้มีการออกหนังสือสั่งให้ผู้บริหารและพนักงานที่ไปร่วมงานคอนเสิร์ตดังกล่าวเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ได้ปฏิบัติงานที่บ้านก็คือให้ work from home อยู่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วัน
ค่ะ
นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปอันนี้หนังสือออกมาเมื่อวานนี้คุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
พนักงานนะครับ พนักงานที่ไปร่วมงานคอนเสิร์ตดังกล่าวและผู้บริหารด้วยนะฮะ
อืม
ถูกสั่งให้ work from home เป็นเวลา สิบสี่ วัน
ก็พูดง่ายๆก็คือกักตัวเองอยู่ในบ้านอ่ะอ่า
ครับ อยู่บ้าน
นี่สำหรับพนักงานแล้วก็ผู้บริหาร
อ่า แล้วก็ แล้วก็ยังมีเหล่าศิลปินที่ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตในวันดังกล่าวได้ออกมาประกาศเลื่อนงานและขอกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันตามมาตรการเฝ้าระวังและรับผิดชอบเพื่อส่วนรวมนะครับยกตัวอย่างเช่นเนี่ยทางวง Big Ass นะโดยเจ๋ง
อ่า
Big Ass นะครับนักร้องนำได้มีการโพสต์ข้อความ บอกว่าต้องขอโทษเจ้าภาพที่ต้องยกเลิกงานเนื่องจากว่าตัวเองนั้นต้องกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันโดยบอกว่าโควิดทำเหตุอีกแล้วนี่นะครับอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยเรายังไม่มีวัคซีนในการรักษาเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องรับผิดชอบป้องกันดูแลตัวเอง และต้องทำตามขั้นตอนที่ทุกคนก็รู้ว่าต้องทำอย่างไร แล้วก็ขอให้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่บานปลายไปมากกว่านี้นะครับขอให้ทุกท่านที่งานวันนั้นปลอดภัยไม่ติดโควิด โดยความจริงแล้วคุณผู้ชมฮะ วง Big Ass นี่นะครับจะต้องไป ขึ้นเวที Big Mountain ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ สิบสอง และ สิบสาม ธันวาคมนี้นี่นะครับหมายความว่าถ้าเกิดว่าวง
ค่ะ
Big Ass เนี่ยกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วัน ก็ไม่ได้ขึ้นเวที Big Mountain งานใหญ่ที่จัดโดยป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อม
อืม ค่ะ
ซึ่งล่าสุดเนี่ยคุณผู้ชมฮะ ผลกระทบที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยนะครับ ป๋าเต็ดยุทธนาบุญอ้อมได้มีการโพสต์ลงใน เฟซบุ๊ค นะฮะบอกว่ากว่าจะจัดงานได้แต่ละงานตรวจแล้วตรวจอีกต้องผ่านไม่รู้กี่ด่านเพื่อให้ผู้อนุมัติเนี่ยพอใจแล้วก็มีคนมักง่ายไม่กี่คนทำให้พังกันเป็นแถบเซ็งนะครับแล้วก็ยืนยันบอกว่างาน Big Mountain เนี่ย Big Mountain Music Festival เนี่ยไม่ cancel หมายถึงว่าไม่ยกเลิกนะฮะ
ค่ะ
ไม่ยังไม่ยกเลิกนะครับสิบสอง
ก็จะมี
สิบสาม ธันวาคม
ก็จะมีศิลปินหรือว่าวงอื่นเนี่ยเขาก็ยังเล่นกันตามปกติยกเว้นวงที่ไปเล่นที่สิงห์ปาร์คมาเนี่ย
ครับ อ่า ครับแล้วป๋าเต็ดก็ติดแฮชแท็กบอกว่า ขาดใครไม่ขาดมาขาดน้องอิง
อืม
อืม
แฮชแท็กโกรธมากเออแล้วก็ยังโพสต์ต่อบอกว่าทำไมดีเจอ๋องแองสะบัดแผ่นไม่นั่งเครื่องไฟนั้นมาแล้วทำไมต้องเป็นวรันธรก็คือน้องอิงวรันธร
อืม
ค่ะ
ทำไมทำไมโกรธมากย้ำอีกทีบิ๊กเมาน์เทนไม่เลื่อนนะแล้วเจอกันเออ
อา อันนี้น่าจะเป็นการ การหยอกกันแบบว่า
หยอกหยอก
อ่าแท็กกัน
หยอกค่ะ
หยอกคือป๋าเต็ดเนี่ยเสียดายมากที่น้องอิงวรันธรเนี่ยไม่สามารถมาร่วมงานได้เพราะอะไรเพราะน้องอิง
ไป
อยู่
นั่งเครื่องบินลำเดียวกันกับสาวที่ติดเชื้อโควิดนี่เธอคนนี้นะ
อืม
น้องอิงอยู่บนไฟลท์
ค่ะ
ดี ดี แปดเจ็ดหนึ่งเจ็ด
ครับ
ซึ่งลำนั้นเนี่ยมีผู้ติดเชื้อโควิดสองคน แล้วน้องอิงข้อมูลเธอบอกว่านั่งใกล้ด้วยนะคะ
อืม
ทันทีที่มีเจ้าหน้าที่ติดต่อมาเธอก็เลยต้องโพสต์ แจ้งเลยว่าขออภัยทุกคนและทุกๆงานด้วยนะคะ ขอรับผิดชอบต่อสังคมตามเอกสารนี้ค่ะ เบื้องต้น อิงสบายดีไม่มีอาการอะไร ตอนอยู่บนเครื่องใส่หน้ากากอนามัยและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ตลอดเวลา ถ้ามีอะไรคืบหน้าจะรีบมาอัปเดต ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาเจอกันนะ ฝึกร้องเพลงใหม่ไปก่อน
อืม
เอ่อข้อความที่เธอโพสต์มาด้วยในภาพเนี่ยนะคะ ก็คือแจ้งการเลื่อนงาน เพราะว่าเธอได้รับข้อมูลจากกรมควบคุมโรค ว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ขึ้นเครื่องมาลำเดียวกัน และที่นั่งก็บริเวณใกล้ๆกัน
ครับ
ในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน ไฟล์จากดอนเมืองไปพิษณุโลก
อ่า
ทำให้กรมควบคุมโรคต้องให้อิงกับทีมงานกักตัวด่วน รายละเอียดทางค่ายกำลังรวบรวมจะแจ้งให้ทราบอย่างด่วนที่สุด แล้วเธอก็ขอโทษทางร้านที่เธอไปรับงานเอาไว้ล่วงหน้า
ครับ
ซึ่งไม่เฉพาะน้องอิง
อืม
อย่างที่คุณบรรจงบอกเอ่อทางวง Big Ass ที่ประกาศกักตัวด้วยนะคะ เพราะว่าในงานสิงห์ปาร์คที่เชียงราย คืนวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่สาวจากพะเยาไปเที่ยวที่นี่อะค่ะ คืนวันนั้นมีคอนเสิร์ตจากวง Big Ass จาก Bowkylion แล้วก็วง Save Planet ไปเล่นที่นี่ แล้ว Big Ass เนี่ยเขาประกาศกักตัว คุณบรรจงไม่ใช่แค่
ครับ
Big Mountain นะคะที่
ใช่
Big Ass จะไม่ได้ไปงานก่อนหน้านั้นของเขาที่เขารับเอาไว้อะเขาก็ต้องยกเลิกหมดเลย
ครับ
ทั้งที่อยุธยาระยอง
อืม
ท่าพระรัชดาสระบุรีและนครราชสีมา
ค่ะ
ครับ
ยกหมดเลยค่ะ
อืม
ต้องบอกก่อนนะว่าวง Big Ass ที่เขาขึ้นเวทีเล่นในวันนั้นที่สิงห์ปาร์คเนี่ยเขาไม่ได้สัมผัสใกล้ชิดอะไรกับคนที่ติดเชื้อโควิดนะคะ
ค่ะ
ครับ
แต่แค่เขาอยู่ในงาน เขาแสดงความรับผิดชอบว่า
อ่า อ่า
เออ ตรงนี้เนี่ยจะสุ่มเสี่ยงไหมอย่างไร
นี่
เขาก็เลยกักตัว สิบสี่ วัน แล้วก็งดรับ
ครับ
งานอะไรต่างๆใช่ค่ะ
คือ วงดนตรีเขาก็อยู่บนเวทีนะฮะแต่ว่าสาวที่ติดโควิดเนี่ยที่ไปดูคอนเสิร์ตเนี่ยเธอก็อยู่ข้างล่างแล้วก็ไม่รู้อยู่จุดไหนเนี่ยคนเยอะไปหมดแต่ว่าเอาละในเมื่อไปร่วมงานเดียวกันอันนี้
ค่ะ อืม
Big Ass เนี่ยประกาศแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ
ค่ะ
ด้วยการกักตัวแล้วก็ยังมีวงดนตรีนักร้องวงอื่นๆนะฮะ
ค่ะ
ที่ไปแสดงคอนเสิร์ตในงาน Farm Festival on the Hill เมื่อ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่สิงห์ปาร์คเชียงราย ก็มีหลายวงนะครับคุณผู้ชมฮะแต่ว่าในไทม์ไลน์ของ
ค่ะ
คนที่ติดเชื้อโควิดที่เข้าไปงานนี้เนี่ยวันที่เท่าไหร่นะคุณคุณตาล
อืม
ยี่สิบเก้าค่ะ
วันที่ยี่สิบเก้า
อืม
อืม
นี่นะครับซึ่งวันที่ยี่สิบเก้าเนี่ย
ค่ะ
มีวง Big Ass แล้วก็ยังมีวงอื่นอีกสองวง
โบกี้ไลออนกับเซฟพลาเน็ต
ใช่ค่ะ
ใช่
ซึ่งซึ่งทั้งคู่เองนั้นก็ก็มีการแสดงออกออกมาเอ่อแสดงความรับผิดชอบด้วยเหมือนกันนะคะด้วยการที่อยากจะกักตัวเองนะคะทั้งทั้งสองวงเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมเป็นสามวงแล้วนะตอนนี้
นี่นะฮะ
ก็คือวันที่ยี่สิบเก้าวันที่ผู้ติดเชื้อโควิดเข้าไปดูคอนเสิร์ตกันพอดี
ครับ อืม
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อีกสองวงนี้เขายังยังไม่ได้ออกมาใช่ไหมออกมาแล้วเหรอ
ค่ะ
อ๋อออกมาประกาศแล้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ว่าเขาจะกักตัว
กักตัวเหมือนกัน
ใช่ค่ะจะกักตัว
อ๋อ ครับ
อ่าแต่ว่ายังไงก็ตามเรื่องนี้ต้องดูกันต่อค่ะเพราะว่าอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็ได้ชี้แจงถึงอีกประเด็นหนึ่งนะคะเรื่องของวัคซีนค่ะตราบใดที่เรายังไม่มีวัคซีนเนี่ยนะคะเราก็ต้องตั้งการ์ดสูงๆหลายคนบอกอีกแล้วเหรอตั้งการ์ดอีกแล้วเหรอมันจำเป็นจริงๆค่ะณเวลาที่เราต้องเป็นห่วงกันแบบนี้นายแพทย์สุภกิจศิริรักษ์อธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ก็บอกว่ามันมีข่าวเรื่องของการทุจริต
นี่นะ ครับ
การนำวัคซีนโควิด สิบเก้า ไปใช้กับกลุ่มเป้าหมายรวมทั้งจะนำวัคซีนไปขายต่อจากจำนวนวัคซีน ยี่สิบหก ล้านโดสที่บ้านเราเองได้ทำสัญญาจองซื้อกับบริษัท แอสตราเซเนกา อันนี้มันมีเรื่องอย่างนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อได้รับวัคซีนมาจะผ่านการขึ้นทะเบียนจากอย.อย่างถูกต้องเป็นการทยอยนำไปใช้โดยจะเป็นการฉีดให้ใครไม่ว่าจะมีเส้นสายอะไรต้องผ่านการพิจารณาทั้งหมดจากคณะกรรมการเสียก่อนนะคะ แล้วก็จะกำหนดเรื่องของการกำหนดกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับวัคซีนกันต่อไป ต่อมาในกระบวนการบริหารจัดการวัคซีนหลังจากที่ได้รับวัคซีนมาแล้วเนี่ยจะมีการขึ้นทะเบียนในประเทศไทยโดยสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาร่วมกันกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์จะมีการตรวจทุกล็อตที่มีการส่งมอบตรงนี้ขอให้มั่นใจถึงคุณภาพและก็การขนส่งไปยังหน่วยงานต่างๆแล้วจะมีการกระจายไปให้กับพี่น้องประชาชนคือมันมีข่าวอย่างนี้คุณผู้ชมว่ามันมีการทุจริตว่าจำนวน ยี่สิบหก ล้านโดสที่เราได้มาเนี่ยจะให้กลุ่มพิเศษก่อนอภิสิทธิ์ชนไหมหรือว่ากลุ่มนั้นกลุ่มนี้เขาก็เลยต้องออกมาแถลงการยืนยันแบบนี้ฟังหน่อยนะคะอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ค่ะ
ได้ติดตามดูความก้าวหน้าของการได้รับ
จะฉีดให้ใครเนี่ยไม่ได้แปลว่าเราเราไม่มีหลักการเราจะมั่วนะครับใครอยากฉีดใครมีเส้นมีสายจะฉีดได้ไม่ใช่นะครับ การจะฉีดวัคซีนให้ใครตั้งแต่อดีตที่เราปฏิบัติมาเนี่ยจะต้องมี คณะกรรมการนะครับที่เป็นคนพิจารณานะครับว่าใครบ้างที่สมควรที่จะได้วัคซีนนะครับซึ่งมีปัจจัยต่างๆที่จะต้องแก้ไขที่จะพิจารณาอยู่มากมายคุณภาพของวัคซีนเนี่ยนะครับ เราจะต้องพิจารณาตั้งแต่ตอนที่เขามา หลังจากที่เขาทำการทดลองสำเร็จแล้วเคลมว่าได้ได้ผลเนี่ยนะครับเมื่อจะมาขึ้นทะเบียนในประเทศไทยเนี่ยก็จะต้องมีหน่วยงานที่ดูแลนะครับอีกอันนึงคือเราเรียกว่าเป็นความปลอดภัยของวัคซีนนะครับมันอาจจะเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าอาการไม่พึงประสงค์เกิดขึ้นได้นะครับนอกจากมีไข้ เจ็บปวดบวมอะไรนิดหน่อยมันจะมีอาการบางอย่างที่อาจจะค่อนข้างเป็นอันตรายเกิดขึ้นได้ ซึ่งเราไม่รู้นะครับ ก็จะมีระบบที่จะติดตามตรวจสอบนะครับว่าใครฉีดวัคซีนไปแล้วเกิดอะไรกับเขาขึ้นบ้าง มีข่าวว่ามีการปล้นวัคซีนไปด้วยนะครับ หรือแอบเอาวัคซีนไปเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันนี้เนี่ยประเทศไทยมีมาตรการที่ต้องดำเนินการกับเรื่องพวกนี้อย่างเข้มเข้มข้นอยู่แล้วนะครับ เพื่อจะไม่ให้วัคซีนเนี่ยมันถูกเอาไปใช้ในทางที่ไม่ถูกไม่ต้องหรือว่า มีการทุจริตเกิดขึ้น
อ่ะนี่นะครับคุณผู้ชมก็ว่ากันที่เรื่องของสถานการณ์โควิดนะ
ค่ะ
ค่ะ
เช้านี้ ก็ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยหลายๆคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันโดยเฉพาะ
อืม
กลุ่มที่ลักลอบเข้าเมืองแล้วก็เอาเชื้อเนี่ยเข้ามาด้วยแล้วก็ไม่รับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะ
ทำให้เกิดผลกระทบไปทั่วเนี่ย ก็ทำให้หลายคนเนี่ยบอกตรงๆก็คือเดือดดาล
อืม
และออกมาตำหนิ
บอกว่าควรจะต้องเอาผิดหนักๆนะฮะ
อืม
ไม่ใช่แค่ข้อหาลักลอบเข้าเมืองอย่างเดียวเขาถามว่าเอาผิดด้านอื่นๆที่ทำให้คนอื่นเขาเสียหายได้ไหม
ครับ อ่าคือผลกระทบเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่าขยายวงกว้างจากคนเพียงสิบคน กระทบคนเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคน
ค่ะ อืม
ก็เคยมีมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ แล้วก็โอ้โหนี่ดูไทม์ไลน์แล้วแบบ ไปมาทั่วเลยคุณผู้ชมฮะ
หวังว่าในสิบคนนี้จะไม่มีใครเป็น
อืม
super spreader
นั่นแหละเขาก็กลัว super spreader ระบาดรอบสองนี่แหละ
เราก็คาดหวังอย่างนั้น ใช่เพราะหลายคนบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดกลับมาล็อกดาวน์อีกทีนึงเนี่ยโอ้โหไม่ไหวนะ
ใช่
อดตายแน่นอน
เงินเราก็ไม่มีแล้วด้วย
อืม
ผลกระทบทางเศรษฐกิจไงถูกไหมฮะ
ค่ะมันกำลังจะดีแล้วด้วยนะคะ อากาศหนาว
อ่า
น่าไปเที่ยว แล้วเรามีการกระตุ้นเศรษฐกิจกันในหลาย
ครับ
ๆ อย่าง มันกำลังดีแล้วเชียว
ครับ
กลายเป็นว่าที่พักโรงแรมถูกยกเลิกหมดเลย
อืม
เพราะว่าคนเพียงไม่กี่คนที่ลักลอบเข้าเมืองและไม่กักตัวเอง
อืม
ครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครู่เดียว